วัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาทำวิทยาศาสตร์นะคะ
ค่ะทุกคน
เตรียมน้ำน้ำมันพืชนะคะ แล้วก็สีผสมอาหารค่ะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ
อู้เยอะจัง
หยดค่ะหยดพี่หยดเยอะมาก
นิดนึงนะคะเอาเท่าเฌอแตมค่ะ พี่ตอง
นี่หยด
มาทดลองกันนะคะ
ไป
สีเขียวหยดลงไปในน้ำ
หยดไป สีเขียวหยดลงไปแล้ว
มัน
เฮ้ยมันเป็นก้อน
ตัวนั้นคือสีแดงอะดูกันนะคะ มันจะเป็นก้อน
เกิดปฏิกิริยาอะไรเดี๋ยวหยดลงไปอีกก้อนนิดนึงอุ้ยยังเป็นก้อนอยู่เลยทุกคน ครั้งแรกของหนูเลยนะนี่
พอแล้วค่ะสีพอแล้วพอแล้วนะคะ
ไม่เคยทำมา ของพี่บ้างพอแล้ว
อันจะจับตัวกันเป็นก้อนเลย
เราจะเอามาใส่น้ำนะคะ
มันเหมือนไข่ปลาเลย
ทีนี้มันเหมือนไข่ปลามากเลยอะ
เออ เหมือนไข่ปลานะคะ
ถ้าแบบเอาขนมมาเดี๋ยวถ้าเอาแบบเป็นน้ำเลยแบบนี้มาหยดแล้วก็เป็นไข่ปลาแน่นอนเลย
นะ
มันเหมือนไข่ปลาเลย
ทีนี้เราก็จะมาเทใส่น้ำนะคะ
ลองเทใส่น้ำลงนะคะทีนี้
เทเทเทดู เทดูมันจะเป็นก้อนๆไหมโอ้อันนี้ล้นนะ
เสียวมากค่ะ
ลุ้นลุ้นด้วย ลุ้นค่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
วิเป็นยังไง
มันไม่เป็นก้อน
สวยมาก
เป็นยังไงคะ
มันเป็นก้อนอยู่ตรงนี้อ่ะ
คนๆสิคะ
คนใช่ไหมคะ
อืมเดี๋ยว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 อุ้ย
ไข่ปลา
อุ้ยใหญ่มากก้อนเยอะมากมากเลย
คนคนคนค่ะ
อุ้ยสีสวยสุดๆ
มันเป็นยังไง
มันเป็นเหมือนไข่ปลาค่ะ
พอก่อนค่ะทีนี้
นี่ล่าสุดคือบีบน้ำ
นี่
มันเป็นแบบอะไรไม่รู้อะ
มันวุงวิงมาก
มันฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวชุดๆไปเลยว้าวกินได้ไหมคะแม่
กินไม่ได้นะคะ
เฮ้ย กินกระต่าย
มันแบบเป็นยังไงไม่รู้อุ๊ย
น้ำมันกับน้ำ
มันมัน
มันจะไม่
มันจะแยกจากกัน
มันจะแยกชั้นกันนะคะ เห็นไหมคะทุกคน
นี่เป็นตัวนี้น้ำมันตัวนี้เป็นน้ำนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นสี ดูทุกคนสวยมาก มันจะเป็นแบบวิงวิงน่ารัก เราจะบีบน้ำมันดูสิ ลองดูบีบน้ำมันว้าวเป็นสีอะไรไม่รู้ แต่ว่ามันเป็นวิงวิง
ลองไปไปทดลองทำกันดูนะคะ
ลองไปทดลอง
ว่ามันจะเป็นยังไง
กันดูนะคะ
แม่บอกก่อนน้ำมันตาอะไร
น้ำมันพืชธรรมดานะคะ
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ้า ใช่ มาใช่ทำไม?